ป๊าป๊าไปไหน
ป๊าป๊าอยู่บ้านที่หาดใหญ่เนี่ย
หรือว่า
ขอบคุณไม่ได้ ขอบคุณไม่ได้นะ
ตัวใหญ่
คุณแม่
อยู่บ้านคุณย่าเหรอ
เดี๋ยวคุณย่าค่ะ ป๊าคิดถึงยูจังเลยอ๋อ ไอ้ป๊าป๊าจะกอดใครอ๋อคนนี้อ๋อ โอ้แต่ป๊าป๊าค่ะ อันเนี้ย
หนูเล่นด้วย
โอ้
ถ้าลองป๊าป๊าอ่ะ
ข้างหลังป๊าป๊าน่ะ มีของเล่นด้วย
โอ้มีของเล่นยูไงใช่นี่ของเล่นเดี๋ยวจะรู้
ป๊าป๊าเอามาให้นะคะ
นี่ตอนนี้คุณปู่กับคุณย่าเอาที่ของเล่นยูมาแขวนผ้าแล้วเนี่ย
ทีเดียว สามสามกว่าอยู่มั้ง่
นี
ตัวเองปลาได้มัน33,000 เลยนะ
มันแพงนะ
ตัวเองปาด้าแพงมากนะ
ใช่เป็นยี่ห้อที่แพงสุดน่ะ เทียบกับไอ้พวกนู้นเลยแม่
ให้ลุง
โอเคค่ะคุณไนท์นะคะเอาคุณไนท์บอกป๊าป๊าก่อน
ตกไหน
สองค่ะ
คุณไหมครับลูกเจอกันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวป้าไปหานะ
ป๊ามามีไปนั่น
โอเคค่ะเดี๋ยว
อันนี้ไปนอนเลย
นี้ตามไปเลยนะ โอเคโอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาข้าวขึ้นมาด้วย
โอเคโอเคมากินนมตรงนี้หน่อยมานี่ เอาหมอนด้วยไหม
ไม่ไปนั่นมามีไปนั่น
ชิบหาย
ยูดูมินเนี่ยนยูเนี่ย
ใบสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็วันนี้จะพอปก
คิดถึงมินเนี่ยนไหมอ้อ
เป็นดูยูจิน
ใช่
นี่เขาหลับไปรอบนึงแล้วนะเมื่อกี้อะ แล้วก็ลอง
คิดถึงยูอ้อ
รู้คิดถึงป๊าป๊าไหม รู้คิดถึงป๊าป๊าไหมคะ
อยู่กับป้าบ่
ป๊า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 อยู่ห้องใคร
คิดถึง
ห้องใครเนี่ยห้องใคร
กล้องตัวย่า
ห้องคุณด้าเหรอ
เล่นดู
ตัวเอง
จ้า
ขายก็ขายนะแต่ว่าอย่าถึงกับขายป้าด้า100นะ
แล้วก็ไม่รู้ราคาสักแบรนด์เลยเชื่อไหม
เล่นดู
เขาตลกตอนตัวเองขายรองเท้าเขาอะรองเท้าคู่นี้นะนี่ด้านหลัง ด้านขวาด้านหน้าด้านหลังรู้แค่นี้
ข้อมูล
ซื้อก็ซื้อ
ข้อมูล
โอ้เก่งจังเลยลูก แต่บ้านนอนกับมินเนี่ยนนะเนี่ยบ้านกอดมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยนทำอะไรอ่ะมินเนี่ยนกลัวอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ค้าง มันมีไรค้างอ่ะ งั้นเดี๋ยวบาถั่ว
อีตาปัน
แล้วไหนยูบอกว่าจะนอนน่ะ
ไม่เอา นี่ดูตาปันนะ
สร้างบ้านให้ลูกก่อน
นู่นเน้นๆมาแล้ว
โอ้ยสร้างบ้านให้ลูกก่อน
เอากลับไปติดปาด้า
เสื้อผ้าไม่เป็นไรนะไว้อย่างนั้นก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นที่เป็นของสกปรกอะเก็บ
สร้าง ดิยูป้าสร้างบ้าน
อันนี้
ยูป้าสร้างบ้าน
100 บาท
นี่ยูจินชอบให้สร้างบ้านแบบนี้นะครับมันผมตอนเด็ก แล้วจะบอกว่าจีอูจ้า
ไม่เจ็บ
พาด้ามีอุปกรณ์อยู่นะ
มีแค่นี้เลยแต่เป็นพาด้าแท้นะไม่ใช่ปลอมนะ
ใช่เพราะว่ากล่อง
อยู่จะบ้านอ่ะ
แต่ว่ามันรอยใช้
นี่ไงป้าสร้างบ้านอยู่
บ้าน
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆยุขาดึกแล้วต้องนอนแล้วลูก
อยู่จะบ้าน
วาย โอเคมามีสร้างบ้านให้มาตรงนี้มามีสร้างบ้าน
ตัวเอง เอาผ้าห่มคลุมเขาแล้วก็ให้กินนมน่ะ
เจ็บแบบนี้นะ ป๊าป๊าดู
เอาผ้าผืนใหญ่ผ้าผืนใหญ่สีขาว
ป้าเนี่ยป้าเนี่ย
ถ้าแบบนี้ทำยังไงลูก
อันนี้ค่ะ
คลุม
น้องแม็กไว้ใช่ไหม
แล้วก็บอกเขาว่ากินขนมกัน
ส่งรูปได้เลยค่ะ
ทุกคนค่ะ
คลุมแล้วก็กินขนมกัน
สร้างยังไงมามีทำไม่เป็นอ่ะมามีก็เจ็บตรง
ตัวเองคลุมให้มันเป็นโป่งน่ะคลุมทั้งผืนเลยแล้วก็ให้กินนม
ไม่เจ็บ มามีเจ็บอ่ะ
ไม่มีอะไรนะ
มามีเจ็บ
มีพี่อะไรอ่ะ
มดกัดน่ะ
อืม
มายาไหม
ช่างบ้านไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันต้องวัน
เราต้องบินกลับไปหาลูกละ เก่งมากลูก
ไปเล่น นะ
ตัว
โอ้เก่งมากค่ะ
นะคะ
จบ
เก่งมากครับ
ปรำกับสร้างบ้านนั่นกู
บ๊ายบาย
รับไปให้หนู
เขาไปอ้าว
ไม่ป๊าป๊า
แบบนั้นเหรอ อ๋อจ้าลูกครับ โอ้ย
ตกลงปลาด้านี้ยังไงเนี่ย เปิดไหมทิ้งท้ายคืนนี้
ปลาสร้างบ้านจนชิน ทุกคืนครับ ทุกคืน
ผลรออยู่เนาะ
เสียดายนะ
จ้ะ
มาเริ่มที่100
เออขายของตะบ๊ายบาย
ไม่ได้ ไม่ต้องมาต้องมาเงิน
รองเท้าเขาหมดยังเหลือไหมเต็งเหลือหมดแล้ว
เรียงกริบ
หมดเลย
ใช่
ปักมุดมันปักมัน
ทั้งของผู้หญิงของผู้ชายของเด็ก
เออกายอยู่2 ชั่วโมงอ่ะ
ขอชื่อเล่นด้วยนะคะคนที่กิน
ของเด็กก็หมด
น้องฟ้า5,000ค่ะ
เอ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาจากหาดใหญ่ไปอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับหาดใหญ่เดี๋ยวขนรองเท้าไปอีกนะครับทุกคนรอเลย
ฟ้า 5,000นะคะ
บ๊ายบาย
ยูเดี๋ยวตกเตียงนะลูก ยูเดี๋ยวตกนะไปไหนอ่ะ
น้องแบม8,000 ค่ะ
ปักหมุดได้แล้วปักหมุดได้แล้วป้าน้อย
เอาปักหมุดได้แล้วค่ะไปค่ะน้องแบม8,800ค่ะ
ใครนอนตรงนี้ ใครนอนตัวนี้
อันนี้กระเป๋าอะไรคะลูก
น้องพิมพ์15,000ค่ะ
ป้าแนนนอนไหนดีวันนี้
นอนนี้ไรเลยแม่
ไม่หรอกขี้คลาดแต่มันชอบนอน
แม่เอ้ย
อุ้ย น้องพิมพ์25,000ค่ะนี่จริงไหม
อ่ะแล้วเราเคยนอนที่ไหน
เอ
ยูดูทีวีมามีอายุดูทีวี
้ย อะไรคะ
ที่เน้นนอนได้แล้วลูก
มีไฟไหมคะ
ไม่เจ็บแขนอ่ะ
แม่
โอ้โอ้มามีแล้วค่ะบอก
เจ็บแขนตรงเนี้ย
พี่น้องพิมพ์นะคะ
ไม่เจ็บนะคะหายแล้วบอกมามีดีๆค่ะ
น้องพิมพ์25,000ค่ะ
ไม่เปิดทีวี
พิมพ์ไฮโซพิมพ์เหรอวะ
น้องพิมพ์พี่แคปหน้าจอไว้แล้วนะ
เอาเปิดทีวีเปิดทีวี
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ออกเหรอคะอ๋อเน้นไม่ออก
เปิดใหม่เปิดจุดใหม่
เดี๋ยวนี้ทำให้ อ่ะลองใหม่ค่ะถ้าไม่ออกบอกมามีนะ ออกไหม
อืม
ออกได้เหรอคะเยี่ยม
เปิดทีวี
พูดดีๆค่ะ
ไม่เอา ยังไม่เอา
มึง25,000มีเหรอ
มีค่ะแม่ชื่อน้องพิมพ์ค่ะแคปหน้าจอไว้แล้วค่ะ
อ่ะน้องพิมพ์
ป๊าป๊าไปแล้วเหรอ
ป๊าป๊าไปแล้วลูก
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
หืม
ไปไหนอ่ะ
อ๋อน้องนาทักมาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราตอบกลับไปนะ
ป๊าป๊าไปนอนแล้วลูก
นั่นตอนไหน
ป้านอนบ้านย่าค่ะ
25,000ค่ะ
ป้านอนบ้านย่าหนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาเลย วันนี้อยู่ๆนอนกับมามีหนึ่งคืนนะคะ นะคะเก่งแล้วก็พรุ่งนี้ป๊าป๊ามานะคะเก่งค่ะ
ต้องดูโปรไฟล์ด้วยนะคะ
มันมีบุตรทีวีอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวป้าแนนเปิดให้ค่ะเอาป้าน้อยเปิดทีวีค่ะ
มันมีบุตร
ได้ค่ะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
มันมีบุตรทีวี
กึบก่อนเปิดกึบ เดี๋ยวป๊าป๊ามาลูก เอามาหามามีมา
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวป๊าป๊ามาเดี๋ยวป๊าป๊ามา ลืมเปิดแล้วกึบก่อน รีโมทอยู่ตรงนี้ป้าน้อยสองฝั่งเนี้ยไม่รู้ฝั่งไหน น้องนอนแล้วน้องนอนทุกคนเอาน้องนอนก่อนนะแป๊บนึงนะ ไม่ร้องไห้หรอก ร้องไห้เสร็จยัง โอ้เดี๋ยวพี่ๆดูอยู่เดี๋ยวพี่ๆเสียใจนะ เดี๋ยวพี่ๆตกใจนะ
นั่นนะคะหนูแป๊บนึงค่ะลูก
โอ้น้องร้องไห้ทำไมน้องหาป๊าป๊าหรือว่าน้องดูทีวี งั้นกึ๊บก่อนมันไม่เปิด กึ๊บ โอเคไป มาแล้ว โอเค รอทุน
ยังไม่เอา
ยูไม่เอาอะไรคะ
ยังไม่เอานี่น่ะในน้องหก
ได้ค่ะ เน้นหกเหรอคะ ให้มันมีปิดใหม่ไหม
ไม่เอา
โอเค นู่นไปหน่อยกึ๊บ
ยังไม่
อ่ะปิดไฟเลยไหมปิดไฟเลยไหม ปิดไฟไหม โอเคค่ะโอเค เอาอะไรเอามินเนี่ยนหรือเอากอไก่ เอามินเนี่ยนหรือเอากอไก่
อะไรไก่ ไก่
เอากอไก่ค่ะ